บาร์เซโลนาตอนนี้ยังเจอปัญหาเดิมๆครับมีข่าวว่าบาร์เซโลนาตอนนี้ครับงานเข้านะงานหยาบเลยครับลงทะเบียนให้กาบี้ไม่ได้นะครับโอ้โหนักเตะดาวรุ่งคนนี้ฟอร์มยิ่งดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก ESPN นะครับบอกว่าลาลิกาสเปนได้ปฏิเสธคำร้องขอจากทางบาร์เซโลนาในการลงทะเบียนกาบี้ให้เป็นผู้เล่นชุดใหญ่จากสัญญาฉบับใหม่นะครับ เราต้องบอกว่ามิดฟิลด์วัย 18 ปีอย่างกาบี้เนี่ยได้ตกลงรับเงื่อนไขเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับเพื่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้เขาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูไปจนถึงปี 2026 พร้อมกับค่าฉีกสัญญา 1,000 ล้านยูโรเลยนะครับ แล้วบาร์ซ่าก็ทำการยื่นเอกสารต่อสัญญาให้กับทางลาลิกาสเปนเมื่อวันพุธนะเพื่อลงทะเบียนกาบี้เป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายในสัปดาห์หน้าเราต้องบอกว่านักเตะอย่างกาบี้คนนี้ครับแม้ว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าตั้งแต่ปี 2021 นะครับและปัจจุบันพัฒนาฝีเท้าจนเป็นกำลังหลักของทีมไปแล้วแต่ในทางเทคนิคครับเขายังเป็นผู้เล่นในระดับเยาวชนของสโมสรบาร์เซโลนาอยู่นะครับโอ้โหแล้วก็มีแหล่งข่าวครับได้บอกกับสื่ออย่าง ESPN ครับบอกว่าลาลิกาสเปนตอนนี้ได้ปฏิเสธคำร้องขอของบาร์เซโลนานะครับเนื่องจากสโมสรไม่เหลือที่ว่างให้ผู้เล่นลงทะเบียนแล้วอ้างอิงค่าใช้จ่ายของทีมด้วยตอนแรกครับบาร์ซ่าก็คิดว่าการ retire ของเคราร์ดปิเก้เนี่ยและการย้ายทีมของเมมฟิสเดปายไปตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับจะทำให้มีที่ว่างมากพอให้กับกาบี้ลงทะเบียนได้แต่เอาเข้าจริงๆครับลาลิกาสเปนได้ชี้แจงว่ายังไม่พอจะต้องดำเนินการลดค่าใช้จ่ายลงไปอีกนะครับ มันก็เหมือนกับเคสของโรนัลด์อาราโคครับที่สัญญาใหม่ของเขาทำให้ลงทะเบียนกับลาลิก้ายังไม่ได้นะตอนนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามครับแหล่งข่าวก็ได้แสดงความมั่นใจกับสื่ออย่าง ESPN อีกนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วบาร์เซโลนาครับจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเต็มตัวเลยนะครับต้องมาตามแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วน้องกาบี้คนนี้จะได้ลงทะเบียนให้เป็นนักเตะชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เขายังอยู่ในฐานะนักเตะในระดับเยาวชนอยู่นะโอ้โหต้องมาตามครับฟอร์มก็ดีวันดีคืนครับ ซอแวลจะโดนชวกตัวหรือเปล่านะจะโดนคว้าตัวไปหรือเปล่าก็ต้องมาตามนะครับถ้าคุยสัญญาใหม่กับบาร์เซโลนาคุยได้แหละแต่ตอนนี้ครับลงทะเบียนยังไม่ได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม